รุ่นนี้รุ่นสามบ้านหนองจอกลูกที่สี่บ้านตาลค่ะนะ อ้าวเข้าที่ ไปแล้วโอ้ยนำแล้วทีนี้บ้านตาลอ้าวดูโค้งโค้งเฮ้ยดูสนุกอีตรงโค้งนี่แหละเอาโค้งแล้วเอาเอาเอ้ยบ้านตาลส่งไม้หรือยังไปแล้ว
ไปแล้วเอา
ไปแล้ว
สี
เอ๊ะเอาบ้านน้องจอก
ชมพูบ้านหนองจอก
ปิยะหรือเปล่า
สีแดงบ้านแท่น
อ่า โอ้
สีแสดบ้านสะบัวเอาตามมา
โอ้ยังเบียดเลย ไปแล้วโอ้ยไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
ไปไหน โอ้ได้แล้ว
เอ้ ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วน้องจอกเอาแท่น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 ตามมาเออเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วครับโอ้ยอย่าตัดลูกอย่าตัดลูกเอา
อย่าตัดลูกนะคะ
อ่าอย่าตัดกันอย่าตัดกัน
เออ ไปแล้วไปแล้วอย่าเบียดอย่าเบียด
ไปไปไป เออเอา
เออ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วส่งไม้แล้วค่ะส่งไม้แล้วส่งไม้แล้ว
สีแดง โอ้โห
เออ
โอ้
ไม้สุดท้ายแล้ว
ย เอ้ย
เบียดเบียด
เอ้ย
เอ้ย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 เอาคุยคุยคุยแล้วคุยแล้ว